สวัสดีครับ คลิปนี้อยากจะนำเสนอให้ท่านเห็นว่าโรงงานขนาดเล็ก ก็สามารถที่จะออกแบบได้ สิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้องวางแผนวาง layout ให้เหมาะสม โปรแกรมนี้ออกแบบด้วยโปรแกรม SketchUp และทำเป็น 3D เพื่อให้ง่ายในการที่จะเอาไปทำในเรื่องของการวางผัง วางแผนและการก่อสร้าง เพื่อให้ถูกต้องตามหลักมาตรฐานของโรงงานน้ำดื่มนะครับ อีกหนึ่งส่วนนะครับที่เราจะต้องเอารูปแบบของการวางผังของกระบวนการผลิตน้ำดื่ม ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าใจในหมวดเดียวกันก่อนที่เราจะลงมือในการก่อสร้างเพื่อลดข้อผิดพลาด ลดข้อกังวลว่าเราจะทำไม่ผ่านอนุญาตอย.อันนี้จึงนำมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูกันนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ